เสียงกระทบของเขาล้อรถดับออกเดินทาง ทีมโทมัสและเพอร์ซี่ช่วยกันดึง งานทำอีกตั้งเยอะ อย่าชักช้า ต้องรีบทำให้มันเสร็จสิ้นทันเวลา ไปบนเนินสูงขึ้นไป ไปแล้วไปช่วยกันดึงโฮฮ่าโฮเฮขอ ให้ช่วยกันเฮ้ยเฮ้ยรีบดึงเข้าไปใช่แล้วเร็วดึงเข้าไปใช่เลย เกาะที่มีชื่อว่าโซโดสุดกำลังจะมุ่งไป เสียงยนต์ดังสั่นไหวกองกังวาน งานต้องทำแต่ตอนเช้าจนเย็นย่ำ ต้องทำตัวให้มีคุณค่าเฮ้เฮ้เฮ้ ไปบนเนินสูงขึ้นไปไปแล้วไปช่วยกันดึงโฮฮ่าโฮเฮ้ขอ ให้ช่วยกันเฮ้เฮ้รีบดึงเข้าไปใช่แล้วเร็วดึงเข้าไปใช่เลยช่วย เหลือเพื่อนเพื่อนเฮ้เฮ้รีบดึงเข้าไปใช่แล้วเร็วดึงเข้าไปใช่เลยขอ ให้ช่วยกันเฮ้เฮ้รีบดึงเข้าไปใช่แล้วเร็วดึงเข้าไปใช่เลย